หรือว่าถอดไว้บ้านยายพิมพ์ผักปลาร้าเปล่าวะ
ตอนนั้น
ต้องไปดูอีกอาบน้ำอยู่เหมือนกันไอ้นะมีบ้านยายพิมพ์ไปทั่วเลย สวัสดีครับ
ไปทั่ว
เออไปลงได้เสื้อหายพี่
ขาดอยู่ 21 คนขาดอีก21คนจะถึง 1,000
อะ พี่เป็นเหมือนทหารเลยเนี่ยใช่ไหมเหมือนนายพลเลยเนี่ยน่าจะใช่ ต้องใช่
อ้าวไปไหนเลย
เมื่อกี้ผมมาผมวันนี้
ฮะ
เขาเอาอันนั้นไว้ในบ้าน
อะไร
เอาไอ้เจ้าไข่อะ
ใครเอาไว้
บ้าน
บ้านใคร
ผมเลยบอกว่าให้เขาออก
บ้านลุงพลน่ะเหรอ
อ้าวหนูไรทำ
เอาไว้ดีดีแล้วไอ้ไข่ตั้งชื่อให้มัน
ไม่ เอาไว้ต้องไปไว้บ้านนู้นไว้ในบ้านไม่ดี
เอาไหม อ๋อมันองค์ใหญ่เหรอ
เป็นสำริดเลย
โอ้ไม่ดีไม่ได้
ผมเห็น
เหรอ
FC เขาเอาให้ผมเลยบอกว่าให้เอาออกข้างนอก
อ๋อ เหรอ แต่เขาก็ให้หวยถูกบ่อยนะ
ไม่
ไว้ข้างนอกก็จะโดนขโมยบ้าง
ให้วัด ให้เอาไว้วัดไว้ไอ้นี่แหละมันไม่ได้ว่าแต่ว่าในบ้าน
เหรอ มาดูกันเลยผมทำเขาให้มาเขาคงให้ใครไม่ได้แล้วมั้งเดี๋ยวเป็นเรื่องแบบพญาครุฑอีก
ไม่ใช่ พูด ไม่ใช่ว่าเอาให้คนนะเขาให้เอาไว้ให้คนบูชาเอาไว้ตรงนู้น
อ๋อ
เอาไว้ข้างนอก
มันใหญ่ใช่ไหมถ้าเล็กๆก็จะพกได้อยู่นะเดี๋ยวผมไปเอาเบียร์พี่
มัน
ผมขาดเบียร์ไม่ได้
ไม่ใช่ ผมคุยเขาอยู่เมื่อกี้เนี่ย
แล้วเขาว่าไง เขาไม่เชื่อพี่หรอก
เชื่อไม่เชื่อไม่รู้นะแต่พูดถึงว่า
ก็เราได้พูดแล้วก็จบพี่ไม่ยาก
อันนี้ พูดแล้ว
เราก็แสดงความเห็นได้ไงใช่ไหมล่ะ
ครับเพราะว่า
เราได้พูดแล้วก็จบ
เราไม่มีอะไร
เดี๋ยวกินเป็ด ได้พี่พี่นั่งก่อนกินเป็ดกินเตี๋ยว
เฮียเดนะคะเฮียเด
เอาเลยครับเอาเลยครับ
กินเป็ดเตี๋ยวกัน
สวัสดีครับฟ้าหลังฝน
ผมหิวข้าว
รู้สิครับ
ขอ FC
ไปไหนเป็นอะไรพี่เพชรอ่ะ
พี่เพชรอยู่เพชรพาเพลินด้วยนะเปิดช่องแล้ว
เหรอโอ้เป็นเรื่องที่พี่เพชรพาเพลินแล้วเหรอ
แล้วก็สมร ชาแนลด้วยค่ะฝากตัวด้วยค่ะ
โอ้ นี่บ่ใช่สมอนอ่ะ
จ้านี่แล้วเห็นตัวจริงแล้วแม่นว่าดินี่แต่เสียง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาเบิ่งซาเบิ่งซาหลักก็ไปเบิ่งเจ้าของในกล่องนี่น้ำเด้อ
เห็นแล้ว โอ้ยอายแต่เขาขี่ไล่
บ่ฮู้แหละไปหอนเงินไปกดไลค์ให้ยายสมรเด้อนี่แนมสิได้เห็นเจ้าของนี่สิลองเดียวนี่เด้อนี่สิลองจักน้อยนี่แหละกดติดตามในเด้อขาดอยู่20คน
โอ้ ขี่ไล่
ดีครับหมดแล้ว
สมร ชาแนล
อาจารย์
สมร ชาแนล
ไอ้ไข่
มื้อนี้จะสิทายหยังดอกเด้อพี่น้องเอ้ยเมื่อยเมื่อยเพราะว่ามันร้อนหลายนะเบิ่งแน่นี่
มันอยู่ที่กุฏิ 989ไปถูกสุดของผมอ่ะ
มันร้อนมากเลยนะคะ
1,600ก็มีไม่มีถูก
อันนี้อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ด
แต่ต้องตั้งชื่อให้มันนะ องค์ละ689แต่ว่าเดือนนึงได้คืนแน่นอน
เนี่ย
มีเบอร์ผมยัง
ยายจะให้ดูอะไรสวยไหมคะ
เรียกอะไรกันก็เตือนทำไมอันนี้เก็บไว้ให้ติดตัวมัน
วันนี้อากาศร้อนมากไม่รู้จะไปไหน ร้อนจริงๆ
อยากได้ก็ได้เดี๋ยว
ร้อนมากๆขอบอก
ก็ตั้งชื่อให้มันนะ ตั้งชื่อมันปลูกมันตลอด
กินในนั่น กินผลไม้แล้วเม็ดมันติดฟัน
รถไงทะเบียนรถ6,500 325มันบวกไปบวกมามันก็โดนทั้ง72 83มันโดนหมด แล้วก็หนูนาเขาก็ไลฟ์สดผมก็บอกว่าเนี่ยออก เพราะว่าหนูนาเขาบอกว่า8 8 8 3รอบ
เดี๋ยวจะพาไปดูหลังบ้านนะคะ
เบอร์ 0982249451
พาไปดูหลังบ้านนะคะ
ไม่ดวง
จะพาไปดูหลังบ้านนะคะ ว่ามีอะไรกัน
224
นี่หลังบ้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดตอนกลางคืนจะเป็น จะนั่งกินข้าวตรงนี้นะคะนี่ตรงแค่นี้นะคะ เนี่ยข้างหลังบ้านจะเป็นอย่างนี้นะคะนู่นเพชรพาเพลินกำลังพักผ่อนนะคะ ตอนนี้เพชรพาเพลินพักผ่อนนี่กังหันลมก็มีนะคะนี่เห็นไหมหลากสีด้วยนะคะ ขอบอกก๋วยเตี๋ยวเป็ดไม่ใช่ธรรมดานะคะ มีนกตั้งหลายตัวนะคะหนูนกอันนั้นรัง อันนี้โดมที่เขาสร้างทำอะไรรู้ไหมหมูสองแดดนะคะ หมูสองแดดนัดฟ้าหลังฝนนะคะ หมูสองแดดนัดฟ้าหลังฝนนะคะ โอเคยายสมรให้ดูแค่นี้แหละ
689 ไม่ถูกเลยนะ
กดไลค์กดแชร์ให้ยายสมรด้วยนะ
แต่ว่าเดือนเดียวไม่ได้ตังค์คืนเองละเอียดนะ
บ๊ายบายสวยไหมคะ
ของ99 ชื่อมันนะ มีคาถา
เห็นไหม
อย่าไปเรียกไอ้ไข่
เดี๋ยวให้ดูด้วย
เพราะว่าใครก็เรียกมันไอ้ไข่อาจารย์บอกเนี่ยอาจารย์เขา
เห็นไหม เหมือนร้านญี่ปุ่นไหม
ผมเนี่ยเขาเป็นคนปลูกเสกไอ้ไข่นะ
มีสี
เขาจะปลูกเสกทุกปี
แดงๆข้างบนด้วยบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์ยายสมรด้วยนะคะ
จะมีพระประมาณ9 รูป เขาชื่ออาจารย์ตือเขาเป็นหลานหลวงปู่สุดรู้จักหลวงปู่สุดไหมหลวงปู่สุดวัดกาหลงอาจารย์ตีใหญ่อะ
เยเด
จะมีเกจิ9รูปไปปลุกเสกทุกปีไอ้ไข่
สวยมาก
ต้องปลุกมันนะ
ไม่รู้จะให้ดูอะไรวันวันหนึ่งอ่ะ
ไม่งั้นมันจะหลับ
พูดนะ
เนี่ย
หมาผู้ใหญ่ทักนะคะว่าหมาจะกัดนะคะยังต้องระวังนะคะอันนี้นะคะถ้าเป็น
พร้อมทั้งบูชาแล้วมันก็จะอยู่กับเราตลอดอ่ะ มีเป็นโยจิต
แคปอ่ะนะ
ครับ
ของคนนั้นชื่อนาตาลีเฮิร์บว่ะ
เนี่ยนาตาลีเฮิร์บนี่ไงมาแล้วเนี่ยแอดมาแล้วส่งสติ๊กเกอร์มาด้วย เดี๋ยวมันหาย เดี๋ยวเป็ด
เดี๋ยวเป็ด
โชว์หน่อย ไม่ใช่ลูกศิษย์ถามอยู่นะบอกอยู่เตี๋ยวเป็ด
เตี๋ยวเป็ดเตี๋ยวเป็ดเตี๋ยวเป็ด
เดี๋
ครับ
ยวเป็ดเสร็จแล้วดูเนี่ย
ดูดวงไม่ได้ดูไม่ได้ครับดูต้องหลังไมค์ครับดูไม่ได้ครับ
ดูเฉยๆ หลังไมค์
ต้องหลังไมค์ครับมันมีค่าครูครับดูไม่ได้แพงด้วย
ฮะ
ค่าครูแพงมาก
เท่าไหร่
ดูดวง 16,000 จริงๆของผมอะ ฮัลโหล
ดูดวง16,000
ครับเจ้าว่าไง
นู้นภูเขานะคะ จะให้ดูภูเขา
ฮัลโหลกินก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ข้างหลังคือภูเขานะคะ
อยากกินตั้งนานแล้ว
ภูเขา ที่น้องชมพู่ขึ้นไปข้างบนนะ
อยู่เตี๋ยวเป็ด
ภูเขา
ได้
แต่ว่าแดดมันแรงมันเลยมองไม่เห็นนะคะ
เดี๋ยวจะไปกิน
โอเค
จะกินทั้งเป็ดทั้งไก่เลย เดี๋ยวจะกินคนปีไก่ด้วยจะไปไหมสุพรรณนะ ไปหาไปเอาแล้วนะที่เองมานอนได้เลยนะข้างปู่เลยข้าซื้อแล้ว
ร้อนนะคะวันนี้ร้อนนะเย็นนี้
ข้าไปจ่ายตังค์มาแล้วเมื่อกี้เนี่ย เร็วไหม ข้าเอาเลย มาเลยกกอก FC เฮเดมาเลยเองเอาติดเดี๋ยวข้าทิ้งเต็นท์ไว้ก็ได้ ทิ้งเต็นท์ไว้ไหนดีวะฝากลุงไว้ไหม ฝากใครไว้วะร้านวัตถุมงคล ฝากเต็นท์ไว้เลย ไม่เอากลับ ใช่ไหม ไม่จะขายไม่มีอะไรขายเองไปนั่งดูปูอย่างเดียวตรงนี้ไม่ขายของอ่ะ
แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย
เอาเต็นท์ไว้เองจะมานอนไหมก็มานอนมีที่นอนมีไฟชาร์จแบต
ยายสมอนไม่มีอะไรจะถ่ายตัวเองแล้ว <laughs> ถ่ายใครไม่มีคนดูถ่ายตัวเองนี่แหละมีคนดู
เดี๋ยวไปแต่งให้สวยแล้วค่อยแต่งเองมาเองเอามาแต่งงานด้วยละกัน
เที่ยวเช็คเฮียเดบอก16,000นะคะดูให้คนเดียวนะคะอู้นะคะเย็นเลยก็บอกเย็น
กูมีที่นอนให้
ถ่ายตัวเองนี่แหละ โอ้ยขึ้นนั่งก่อนนะคะ <laughs> ยายขึ้นแค่ก่อน <laughs> ยายขึ้นแค่แล้วนะ
ไอ้นิกกี้มาเฝ้าด้วย
ถ่ายคนอื่นไม่มีคนดูถ่ายตัวเองนี่แหละ โอเค บ๊ายบาย
สวย ลำผิดค่ะเดี๋ยวลำใหม่ตอนเย็น
บ๊ายบาย